เขียวขูดเลย
ไม่
มันนอนอยู่นี่มื้อเช้านี้
เอออันนี้
มันพอดีคำมัน
เอาปานใดนี่ตอนน้อยยัง ปาดโถ
เริ่มกัดเล็กอีกแล้วท่านนี่
กัดงานรถ BM กูแล้วบัดนี้ คันน้อยมาตอนน้อยๆใหญ่ขึ้นมาน้อยๆซ้ำนี่ ใหญ่ขึ้นมาสิบ่กินนี่กินหน้ารถบ่วะเฮ้ย ปาไปเอามา ไปเอามาไปเอามาอย่าหนีไปไหนมานี่ มานี่เลย ผู้ใดเห็นรถมานี่
เห็นบ่มันรู้เด้
กัดรถทำไม
ว่าดวนอะไรมันอีกวะ
ปาดโถ เอามาเลี้ยงในแป๊บเดียว
มานี่เลย
คันอื่นมาเห็นมึงไปเห็นให้อย่างรถคันนี้
กัดบีเอ็มเนาะ
มานี่เลย
พอดีคำ
มานี่
นี่เห็นป่ะ บุ้ยพอดีคำ
พอดีคำเลย กัดทำไมรถลูก ฮะ
ตีปาก
ยาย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  ยายมาเป็นเรื่องของยายไปก่อน มาเป็นเรื่องของมึง
ง่าย
สวัสดีค่ะ
กัดทำไมลูกฮะรถพ่อมันกัดไม่ได้นะ ทำไมคันอื่นไม่กัดนู่นรถบักเก้งคุณไปกัดนู่นนะว่ากัดรถพ่อให้หยัง ที่เวิร์กมือนี่ โอ้ มันบ่แม่นหมองกัดได้นี่หมองนี่นะ นี่ โอ้ย หน่อยๆยังกัดทำนี่ ใหญ่ขึ้นมึงจะบ่กัดทำอันบ่ใครอายุมากัดหมองนี่
ขอมือ
เอาหยังให้กัดก็กัดเว้ย
ขอมือหน่อย
ต้องลามสู่เลยเด้นี่บัดนี้ มากัดหน้ากัดหลังบัดนี้ กัดแบบนี้พ่อก็เจ๊งเป็นเสงสิลูก
กัด
โอ้โห
บีเอ็ม
บักข้าวเหนียวก็เคยกัดครับ บักข้าวเหนียวกัดหมองนี้นี่ นี่บักข้าวเหนียวกัดหมองนี้ แต่ใครยุ่นไปกัดหมองแอบข้างใต้น่ะ
นี่บักข้าวเจ้ากัดดีบัด
บักข้าวเจ้ากัดไหน
นี่ บักข้าวเจ้ากัด
เป็นหยังคือมีแต่ลูกข่อยแท้มัน
ข้าวเจ้ากัดเอ็มดี
บักเจ้ากัดนี่บ่ บักข้าวเจ้ามันเศร้ากัดแล้วบ่แม่นบ่
เอ้า เลขออกตัวไหนวะ
แม่จับมันขึ้นด้วยแม่
ฮะ
แม่
ตัวนี้ปะ
แม่ เอามันขึ้นดู ยกมันขึ้นดูมันจะไปไหน ว้าย <laughs>
เจ้าเลย
เดี๋ยวตัวเจ้า ผลงาน
แม่มันนี่
แม่ต้องตี สั่งสอนมันเลยแม่แม่ตีมัน
เนี่ย
เนี่ยอย่ากัดอย่ากัดนะ
ตัวปัก
เออตี
เนี่ย
อย่ากัดมันก็จะบอกมันจะคิดว่าให้กัดตรงนี้อีกนะมันจะว่าได้แม่
เนี่ย ดีนะ
เว้ย
เฮ้ยนี่หลักฐานคาตาเลย น่าเห็นว่ามันเข้าใจผิดแม่
ครับ
โอ้โห
ตี ตีนะเนี่ย
โอ้ย จะแม่นมันอื่นบังกัดเนาะ
ขอโทษขอโทษ
ตอนนั้นก็หูฟังหูฟังในบ้าน
ที่ว่าเราไปกิน
เดี๋ยวมันครบอีก
ทิมจังไหนก้อนหน้านี่แม่แมงตีนเศร้ามากกับหูฟัง
เดี๋ยวครับแม่
เกือบได้อีก
มีเกลือน้ำตาลยงมัน
หูฟังกากัด ได้เกิดน้ำตาล
เกือบก็เริ่มแทะละ เกือบเริ่มแทะอีกแล้วนี่ นี่
โอ้โห
อ่ะอีนี่แม่หนักกว่าหมู่เลย
มึงเป็นหมาหรือมึงเป็นปวกนี่
โอ้มึงเป็นปวกแท้ๆเลยมะ
ยา
แค่นั้นเลย กำจัดปวก
ขีดดังมัน
อือหือ
ปวดแล้ว
เฮ็ดได้ไหนเฮ็ดจังไหนกับมันนี่แม่
แขวคมคม
ต้องขังมันไว้
บ่ เขาต้องไปฝนแขว
บ่เอาตะกร้อให้มัน
เนี่ย มาแขวเบิ่งดู ต้องไปฝนแขวแล้วนี่พูดอ่ะ
โอ้โต จำไว้นะ คันมึงกัดของรักของพ่อ
ตีปาก
เข้าครัวพ่อก็รัก แต่ถ้ากัดของรักพ่อเข้าครัวอาจจะได้อยู่วัด เข้าใจไหม
เอาไปปล่อยวัดรถไป
ไป เข้า
ไป เอารถออก
รถออกบัส ไปบัส รถออกไปบัส
รถอยู่หน้าบ้าน
ไปเข้า
ไปปล่อยวัดไป
เออ ไปปล่อยวัดเลย
ไป ลุก
ไป
ดื้อบัดนี้
ลุก
ไป
ไป
แม่งผ่านไปสามมื้อหน้ามึงยืดแล้ว
ไป ปล่อยวัด <laughs>